ก็ขอเรียนเชิญด้านหน้านะ มาปิดทองมาขอพรกัน นะขอพรพระคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะในงานฉลอง
คือท่านต้องไปแช่ไว้ ช่องฟรีซนะครับหรือใต้ช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับจะอยู่ได้นาน เจ็ดถึงสิบ วัน รสชาติไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่รู้จะซื้ออะไรไปฝากคุณพ่อคุณแม่ไปฝากเพื่อนฝูงนะครับหรือไปฝากคนที่เรารักนะครับก็ลองแวะมาซื้อเฉาก๊วยชากังราวของเราไปเป็นของฝาก รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับแต่ที่ท่านเห็นสีดำๆก็คือยางเฉาก๊วยนะครับ เฉาก๊วยชากังราวของเรานั้น ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันเสีย ไม่ใส่ผงวุ้นนะครับของเราใช้ยางเฉาก๊วยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นความอร่อย ของเฉาก๊วยความโดดเด่นของเฉาก๊วยชากังราวนั้นอยู่ที่เนื้อเฉาก๊วยนะครับเนื้อเฉาก๊วยจะเหนียวนุ่มอร่อยถ้าเป็นน้ำหวานก็คือหอมหวานธรรมดานะครับเราอยากให้ท่านได้ทานเนื้อเฉาก๊วยนะครับอร่อยทานแล้วก็สดชื่นนะครับสดชื่น
ทำบุญทำได้ตั้งแต่หนึ่งบาทนะทำบุญกับวัดหนองแคจะทำให้เป็นบาท
ก็ลองแวะมาชิมกันดู ลองลองชิมดู
นะจะทำห้าสิบสตางค์สิบสตางค์ก็ได้
นะครับ อากาศร้อนๆนะครับหรืออากาศไม่ร้อนก็ทานได้นะครับเฉาก๊วยเนี่ย
หนึ่งบาทขึ้นไป นะ
ทานได้ทุกฤดูกาล
กระเบื้องเสร็จแล้วไปถวายมหาสังฆทาน
บางคนบอกอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆไม่อยากจะกินเฉาก๊วยหรือไม่อยากจะกินของหวาน
บาทนี้บาททำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
เฉาก๊วยนั้นเปรียบ
ให้เจ้าไปแล้ว
นะครับ
เอาช่วยกันช่วยกันช่วยกันให้ถึงช่อฟ้าในราคาหางหมู
สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วย นะครับก็แวะกันเข้ามาดู เรามีต้นเฉาก๊วย
มาปลอดภัยใกล้กัน
ให้ท่านได้ดูเฉาก๊วย
นะขยับคนละแบงค์คนละแบงค์แม่จ๋าพ่อจ๋า
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะเฉาก๊วยเนี่ยทำมาจากอะไร
ช่วยหน่อย ไม่ได้ช่วยผมนะช่วยทางวัดช่วยของ
ของเราใช้ยางเฉาก๊วย จริงๆ นะครับ
คณะสัตยาสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะที่เดินทางมาในวันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านคณะกรรมการใจดียิ้มแย้มแจ่มใสแต่เสียอย่างเดียวสว สวตั้งแต่สวมา อาเชิญจ้า นะเชิญจ้าก็ขอเชิญนะ เอาเดินเชิญจ้าเดินตรงเข้ามาเลยจ้าเดินตรงเข้ามาเลยก็ขอเชิญเชิญพี่น้องจ๋าพ่อแม่พี่น้องจับจ่ายซื้อสินค้าแล้ว นะจับจ่ายซื้อสินค้าแล้วเดินตรงมาด้านนี้นะหิ้วของมาฝากได้ นะ นะเอาเชิญจ้า ด้านในปิดทองขอพรไหว้พระเสร็จแล้วก็ไปตักบาตรพระประจำวันเกิด นะไปสร้างกระเบื้องกัน ตักบาตรพระประจำวันเกิดสร้างกระเบื้อง กระเบื้องมีตัวผู้ตัวเมียนะ ทำเป็นคู่นะ เขียนชื่อเขียนนามสกุลใส่แผ่นกระเบื้องเป็นเจ้าของจับจองเอาไว้นะจะเขียนให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องได้หมด นะ ทำบุญตามศรัทธาเหมือนเดิมนะเอาเชิญจ้านะครับเดินทางมาแล้วก็ทำกันให้จบครบกันให้ทั่วนะ เอาเชิญนะขอเรียนเชิญจ้า เสร็จแล้วปีนี้จะสิ้นปีอยู่แล้วใครยังไม่ได้ถวายสังฆทาน ไปถวายสังฆทานกรวดน้ำรับพรนะ เสร็จแล้วเข้าไปในโบสถ์ขึ้นไปโบสถ์ด้วยไปเซ็นชื่อไว้ นะไปเซ็นชื่อเขียนนามสกุลของท่านให้ชัดเจน นะเดี๋ยวเขาจะบรรจุใต้ฐานพระผ้าจะได้เขาพับเป็นดอกไม้ดอกบัวอะไรเนี่ยอย่างที่ว่าอยู่ บรรจุใต้ฐานพระขอบารมีหน่อยชุดนี้ขอบารมีสักใบเสียเนาะ นะคุณหมูคุณทอง ต่อเงินต่อทองช่วยหน่อยเอาให้ถึงช่อฟ้าหน่อยนะคนละแบงค์คนละบุญคนละใบ นะบุญสูงบุญเด่นความเห็นมาแต่ไกล บุญผ้าป่าลอยฟ้า นะเจอนะเจอนะเจอจ้า นะ คณะศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน พูดไปพูดมาลำโพงเนี่ยไม่ไม่ค่อยดังแล้ว ถ้าลำโพงค่อยอย่างนี้เสียงผมหมดแน่ อ่าช่างไฟอยู่ไหม ปรับให้หน่อยจ้าให้แรงเหมือนเดิมถ้าไม่แรงผมอยู่ไม่ครบเก้าวันแน่ เพราะพูดคนเดียวครับเอ่อไม่มีคนเปลี่ยนธรรมดาก็ จะต้องเปลี่ยน คนละชั่วโมงคนละชั่วโมงให้ผมล่อห้าชั่วโมงรวด มีคนเดียวฉะนั้นต้องเร่งเสียงหน่อยเก็บเสียงให้ถึงเก้าวัน นะ อ่ะมาจ้าขอบารมีกันก่อนสักคนละแบงค์คนละใบคนละบุญนะต่อเงินต่อทองเหลือเก้านาทีอีกเก้านาทีจะเลื่อนขึ้นแล้วเนี่ยเนี่ยดอกไม้ธูปเทียนนะดอกไม้ธูปเทียนทองทิพยมาลาบุปผามาลัย นะ มีตาเตรียมให้รองรับศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทุกคนทุกท่าน พี่จ๋าน้องจ๋าถ้าใครเสร็จแล้วอย่าลืมขึ้นไปบนโบสถ์นะเข้าไปโบสถ์ ไปเซ็นชื่อเนี่ยเข้าไปดูในโบสถ์เต็มหมดนะ ไปจดบันทึกจารึกนามสกุลของท่านไว้ให้ข้าเดี๋ยวก็จะบรรจุใต้ฐานพระให้นะ
เก้าแปดห้าหกเก้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกสามโลกเจ้าเก่าอร่อยที่สุดในสามโลกไม่อร่อยแดกฟรีแดกฟรีแดกฟรี
เดี๋ยวจะบรรจุใต้ฐานพระ ถ้าเป็นบุญกองเดินทางมา มา ได้ เชิญ
การันตี
ได้นะจ๊ะได้เลยได้เลยจ้า
สบายท้องเป็นก๋วยเตี๋ยว มาแล้วครับมากันแล้วเชิญครับ
ชิญครับเชิญแวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกสามโลกเจ้าเก่าในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีเชิญแวะกินแวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกของเราก่อนได้ครับราคาถูกราคาประหยัดเพียงยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเชิญครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านในหิวกันหรือยังครับเชิญแวะเข้ามาชิมรับทานก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำแดงก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวกะเพรา มาแล้วครับมากันแล้วเชิญครับเชิญครับเชิญแวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกสามโลกเจ้าเก่าในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีเชิญแวะชิมแวะทานก๋วยเตี๋ยวเรือหมูน้ำตกของเราก่อนได้ครับราคาถูกราคาประหยัดเพียงยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเชิญครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านใน
ผัดสุกทั้งสี ถามบอก พูดไปเรื่อยอย่าเพิ่งด่าทุกคนนะ อ้าวเชิญจากดอกไม้ธูปเทียนทองมีไว้รองรับนะ
หิวกันหรือยังครับเชิญแวะเข้ามาชิมรับทานก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยอร่อยไม่ว่าจะเป็น
นะ เชิญชุดเป็นรางวัลให้โชคดีมีชัยเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตัวเราก็ขอเชื้อเชิญนะขอเชิญเจ้าพี่น้องนะเดินทางกันมาแล้ววันนี้
มีความเห็นไปคนละแบบนะครับแต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับ เฉาก๊วยชาของเราของเรานั้น ไม่ใส่สี ไม่ใส่สารกันเสีย ไม่ใส่ผงวุ้นนะครับของเราใช้ยางเฉาก๊วยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นความอร่อย ของเฉาก๊วยความโดดเด่นของเฉาก๊วยฉะเชิงเทรานั้นอยู่ที่เนื้อเฉาก๊วยนะครับเนื้อเฉาก๊วยจะเนื้อ
All right, you ready?
Street Fighter six.